ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นทางขอโทษครับ <laughs> หนาว คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์ครับประจำวันอังคารที่ 6 นะครับ เมื่อวานลาวสตาร์เด่นมาทั้งคู่นะครับ แต่มันแยกกันนะครับ เจาะไม่มานะครับลาวสตาร์เด่นมา 2 วันติดนะครับ วัน 2 วันติดแล้ว เนาะยังไงเราลองพิจารณาดูครับ2หรือ3วันติดผมไม่ได้ดูเฮ้ยวันเสาร์อ๋อ3วันติดแล้ววันเสาร์เจาะผมจำได้วันเสาร์ผมเจาะเนาะ โอเคนะครับไงก็ลองพิจารณาดูครับสำหรับลาวสตาร์นะครับ ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้นะ แต่ก็น่าจะเดินอยู่เนาะ <laughs> ลาวสตาร์ประจำวันที่ 6 นะครับ ตรงนี้เด่น 3 7 นะครับ ชอบ 7 มากกว่า 3 เล็กน้อยครับ เจาะครับ 07 37 67 03 เมื่อวานตอนเย็นฝนตกแรงมากครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ฝนตกฤดูร้อนดีครับ เบาร้อนไปหน่อยนึง หลักร้อยใส่3ครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ ลาวสตาร์ครับลาวสตาร์ประมาณนี้นะครับการลองพิจารณาดูครับลาวสตาร์ออกผลนู่นเนี่ยประมาณ 15:46-47 นาทีโดยประมาณครับงั้นก็ลองพิจารณาดูพิจารณา ก่อนตามนะครับ โอเคครับเข้าใจตรงกันนะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมนะครับ กรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเลยครับ ในข้อกรุณาจะกดข้ามโฆษณานะครับ โฆษณาในคลิปมันเป็นรายได้หลักจากช่องผมนะครับ เพราะผมไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายจากท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แต่ผมมีค่าใช้จ่ายของผมนะครับ มีต้นทุนของผมนะครับ ยังไงช่วยสนับสนุนช่องผมครับ ด้วยการดูโฆษณานะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกัน ในหุ้นต่อๆไปครับ